สวนนกยูง
เอามาถ่ายรูปตรงนี้
ยังมีรถ มันแต่มันนั่งง่ายนะแต่โอ้ยจริง
อุ้ยหล่น
จีน่าทำอะไรน่ะจีน่าแล้วจีน่าเอาพวงหมดเลยเหรอ
นี่ไงตัวนี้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  อุ้มกลับบ้านไปเลย
ให้แล้ว
<laughs> ได้แล้วน่ารักไหม
น่ารัก <laughs> เฮ้ยแล้วไปมันไอเดี๋ยวมันตาย ตายหรอก ให้ตัวเล็กดีกว่า นี่น่ารักไหม ไอ ตอนกลางคืนไอ ตอนกลางคืนไอขโมย
เดี๋ยวของเขาตาย
มือแรง นี่ครับตายามีลูกครับตายาท้องออกมามีลูกครับ นี่ ลูกครับ ลูกตายา
เอากลับบ้านไปเลี้ยงดีกว่า
<laughs> ตายาไม่ได้ มันต้องอยู่ที่นี่ เอ๊ะน่ารักจังเลย ตัวไหน
ว้าวเลยอันนี้มันตัวอะไรอ่ะ
แกะยักษ์
ตัวใหญ่มาก
โหนี่มันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่กว่าแกะตัวโน้นอีกใช่ไหม ตัวใหญ่กว่าแกะตัวให้อาหารอีกใช่ไหม ตายาจับตายาจับ
ต้องจับด้วยเหรอ
จับด้วย
ว้ายสูงจังเลย
เร็วเล่น
ถ่ายน้อง
ไปเลยไปเลยนะเลย
ไปขี่รถไฟนู่นไป
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาไป
ไกลๆดิถอยไกล
ดู เต่าตุ๊กตาตัวที่ใหญ่ที่สุดในกรงนี้เลยนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดในกรงนี้เลยตัวแบบใหญ่ที่สุดในกรงนี้นะครับ นี่ ไม่ใช่ตัวนี้ครับ ตัวนี้โอ้โหใหญ่มาก โอ้โหดูขนาดหัวดิใหญ่มากโอ้โห ทักทายหน่อย <laughs> ตัวใหญ่มากโหตายาตัวใหญ่มาก นี่เนี่ย โอ้กระดองก็แข็ง โอ้ตัวใหญ่มากเลยอะตัวใหญ่มาก
ปึ๊บปึ๊บ
กินไม่ได้ ได้แค่นี้ เฮียช่วยหนูด้วย ผมขี่ช้างตัวเมียด้วย นี่ตัวเมีย นี่ผมขี่ช้างตัวเมีย
ใส่หัวไปด้วยดิ
ขี่ไปเมื่อกี้อันนี้ตัวผู้ ใหญ่มาก มีแบบมีลูกสองตัว เตียจะลงยังไง3 2 1ถ่ายด้วยนะ3 2 1ไปไป ครับผมอะจะไม่ให้อาหารปลาขาวแล้วเมื่อกี้ผมให้ไปแล้วครับโอ้โหเสื้อเปียกเลย
น้ำหมดแล้ว
ไปจับปุยโอเค ให้กันเลย โอ้
เอาไม่ให้คนเธอไอ้เขาดูดที่ขวดอ่ะ ได้ไหม
เสีย
กินดูดหมดแล้ว เอาไว้ในตะกร้า หมดแล้ว
ไหน เต่าเนี้ย
ฮะ
ไม่ใช่เต่าเต่าดิ
ไอเต่าเหรอ ว้ายเต่า
ตัวหนึ่ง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 
ไหนไหนอีกตัวอยู่ไหนคะ
ตัวนี่
ว้ายเต่า
เต่ามันมาจากที่ไหนอะ เต่ามันมาจากที่ไหน
เต่ามันมาจากที่ไหน
ตัวมันจากที่ไหนดีนะ แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วหนูแย่งอะไรด้วยอ่ะ
เดินไปดิ
เตียให้ ไม่เป็น ขาวอ่ะ ทานขาว
เข้ามาดิ
โอ้งับขาแล้ว
ให้บ้างค่ะ
แน่
ได้กินไหมอ่ะ <laughs> จำโรงงานได้เปล่า
จำได้
เห็นไหม
ต้องขออย่างนี้นะ
ช้างเข้าไปโรงงานเลี้ยวเยอะ
แม่ มันกินเนี่ย
ฮัลโหล แม่ เอ้ามันออกมาได้ด้วย
เอาจับเลยจับกลับบ้านเลย
สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ มีหมูทองด้วยหมูทอง มีหมูสีทองด้วย
ว้าสโนไวท์ ทำไมสโนไวท์หน้าแก่จังเลย
ใช่นะสโนไวท์แก่แล้วอ่ะ ทำไมหน้าตาเหมือนยายเลยจังเลยอ่ะ
ว้าวนกยุงเลยอ่ะดูนกยุงแล้ว
ว้าวมีตัวหนึ่งด้วยตัวหนึ่งด้วย มีตัวหนึ่งด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ย10 ตัวเลยเหรอ
ให้ถึงตัวเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เออเลอาก็นับได้10เลอาเก่งมาก
เย่เก่งมาก แล้วก็มีพ่อด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ไม่เอา
ควาย
เดี๋ยวเขาพัง
ลีโอขี่ควาย
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวผมจะพาดูสิ่งที่แพงที่สุดในนี้ครับนี่ หมูสีทองครับ โอ้น่าจะราคา100,000 บาทเลยมั้งเนี่ย
โบกมือหน่อยเร็ว